ป้า
จ๋า
ป้ารัตนาป้ารัตนา
ไปอีกแล้วขี่มอไซค์อีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ลูก
ขี่มอไซค์อีกแล้วอะไรคะ
นี่ป้าลูกพี่มาโนด
นี่ลูก
นี่ลูกสาวพี่มาโนดนี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
นี่เจ๊เป็นน้องสาว
จ้า
มารับกลับแล้วนะ
พี่มโนดนะ
ค่ะ
รัตนาฮอลเล่
พอเลย
จะจะมารับกลับใช่ไหมหรือไง
อะรับกลับค่ะ ไปไปไหมกลับบ้านไหม
ไปไหมป้า
กลับบ้านที่ไหนอะ
ฮะ
สิงห์บุรีไง
สิงห์บุรีค่ะ
เอาไปไป
บุรี
ไปเนอะเออได้ไปเตรียมเสื้อผ้าให้ไงนะป้าเนอะเออ
ไป เจ๊ก็ดีกับเรานะ
เออ
ทุกคนก็ดีดีกันหมด
ดีใจด้วยนะเนี่ยป้าจะไปแล้วตายแล้ว
เจ๊ทำเจ๊ทำอะไรอะ
เออ
เก็บเสื้อผ้าเลยไหมคะ
นะ
แปลงร่างเหรอ
อีกสามวันค่อยเก็บ
คุยกับหลานก่อนสิ
อีกสามวันค่อยเก็บ
คุยกับหลานก่อน
ก็คุยกันอยู่เนี่ย
อะถามเขา
เอ๊ะ
สบายดีไหมคะ
ส่วนส่วนคนนี้ก็ลูกลูกพี่ศักดิน
อ่าลูก
คนเนี้ยลูกพี่ศักดินป้านี่นี่นี่
ลูกพี่เนี่ยมาทั้งลูกพี่โนลูกพี่ศักดิน
ไหน
นี่นี่คนนี้ไงลูกพี่ศักดินเนี่ยคนนี้
เลยเหรอ โอเค
เออลูกพี่ศักดิน เออ
เจ๊ก็ดี
เออ
แล้วเจ๊จำแล้วแฟนพี่ศักดินชื่ออะไรเจ๊จำได้ไหมคะ
เออ
ฮะ
แฟนพี่ศักดินชื่ออะไร
จำไม่ค่อยได้เจ๊ไปอยู่ที่อื่นตั้งนานนะเนาะ
อ๋อ อยู่ที่อื่นเลยไม่ได้กลับบ้านเลย
อ๋ออยู่ที่อื่นมาเหรอ
จ้าไปทำงาน
แล้วหมูไม่หายหมดแล้วเหรอคะเจ๊
จ้า หาเลี้ยงหมูด้วย
กำลังเลี้ยงหมูข้างบนขายของ
อาม อามมาถามยายเด็กเขาพี่ศักดินเงินเขาให้ลูกเขามารับแล้วเนี่ย
เออ เออเนี่ย เดี๋ยวยายจะไปแล้ว อาม
มีอะไรจะฝากเป็นที่ระทึกยายไหม
ก็เดียวเฮ้ยป้า
โอ้ยอาม
อย่า
เฮ้ย
กลับมาเนี่ย
ร้องลูกอย่าร้อง อย่าร้อง
อามอามอย่าร้อง
ป้า
อย่า
ป้า
ป้าอย่าร้องป้า
ร้อง
ป้า
อย่า
เฮ้ย
ร้องอย่าร้อง
ป้า
เขามารับไปดี
ทำอย่างนี้ได้ยังไง
โอ๊ยป้ากลับไปเลยป้ากลับไปเลย
เขามารับไปดีเขามารับไปดี
โอ้ย
อย่าเสียใจกันดิ
เราจะล้มเลยตะกี้นี้
ป้า
โอ้โหอาม
โอ้ยอย่ามาหยิกดิ
ป้า อามมันเสียใจมันมันดี
ป้า
มันดีใจแล้วมันเสียใจเนี่ย
ป้า
เขาจะกลับกันแล้วนะ
มันดีใจหรือมันเสียใจ
ป้า
ตายไปเลย
เออ ตายไปเลย
ป้ากลับไปเลยก็ได้แล้วป้า
เขาให้มารับไงเจ๊
เออ
โอ้ยผักเรานี่เนาะ
ไปอย่าอยู่เลยป้าอย่าอยู่เลยป้ากลับไปเลย
ผัก ถลอกหมดเลย
กลับสิงห์บุรีไปเลยป้า
พระจัดการนะ
อ่า
ป้ากลับไปเลย
ป้าดูสิมันอ้อนใหญ่เลยป้า
ป้า
เดี๋ยวเจ๊ก็ยังมองดูรู้เลย
เออ มันอ้อนป้าใหญ่เลย
ป้า ป้า
ป้า
เจ๊หลานเจ๊สวยเนาะ
จะล้มเนี่ยดูสิ
โอ้ยจะล้มมันเดินไม่ได้เจ๊ยี่สิบสี่ไม่ล้มง่ายหรอกนะ
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว
เออ
เศร้าทำไมเจ๊ไม่ตายเจ๊ยังไม่ตาย
ป้า ก็เขาจะตายแล้วไม่ใช่เหรอป้า
อ๋อใช่เหรอไม่ใช่
ป้าไปเลยป้าไปเลยกลับสิงห์บุรีไปเลยป้า
โอ้โห ผลักกูนะ
ไม่พากเขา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 เสียใจเขาจะห่างเจ๊ไงเจ๊
ไปเลยไปเลยไปเลยป้าไปเลย
โอ้ยทำอย่างนี้กันนะ
ป้า ป้า
เจ๊จะหนีหลานเหรอ
บ้านกูอะรู้ตระกูลหมด
ป้าอย่าผลักสิป้าอย่าผลักดิ
เขาจะ
ป้า
เขาจะยิงกันหมดเลย
เอ้ยป้ากลับไปสิงห์บุรีไปเลยป้า
เจ๊จะหนีหลานเหรอลาหลานก่อน
อย่ากลับมา
ดู
เป็นไรอะ
อย่ากลับมานะ
ดูสิ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงนะพี่โนจะยิงมึงนะ
ท้องเสียอ้วกแตก
ป้า กลับสิงห์บุรีไปเลย อย่ากลับมาเลยนะป้า
เจ๊ดูมันทำหนูนะ
โอ้ป้าเถอะมันอ้อนป้าน่ะมัน
ป้า
น่าจะเซเจ๊
ป้า
มันเสียใจไงไม่รู้ป้าจะ
ยังมองดูรู้เลย
เขากลัวเจ๊หนีไงเขากลัวเจ๊
ไป
เฮ้ยกลับสิงห์บุรีไปเลย
หนี
มึงแต่งเรื่องกันให้ตาย
เสียใจอะ
อะ
ไปเลย
ป้า
เร็ว
ป้า
อะ
ป้ามันเสียใจอะป้า
ป้า ป้าอย่าผลักสิป้า ป้า
เจ๊
กลับสิงห์บุรีไปเลย
ลาหลานก่อนลาหลานก่อน ลากันก่อน ลากันก่อน
มามามา
ลากันก่อน
แน่เลยพระสงฆ์บอก
จะหนีหลานกลับสิงห์บุรีเหรอ
ไม่ต้องถาม
อ้าว อะเฮ้ยงั้นลายายก่อน
ป้า
คืออาการยังไง คือบอกเขา
โอ้ป้าเนี่ย
ป้า
ประมาณประมาณไหน
อะงั้นอะงั้นลาก่อนลาก่อน
ป้า
โอเค จะกลับสิงห์บุรีลาก่อน
เฮ้ยมีการตีข้างหลังกลับด้วยอะ
ป้า
พี่โนดกูพูดกับตำรวจไว้เลย
พอกลับสิงห์บุรีแล้วอย่ากลับมานี่อีกนะป้า ป้า
อยู่ที่อื่นเลย
ตักหมอปลาบอกว่าพรุ่งนี้อีก
ดีใจ
แล้วมัน
แล้ว
ดี
เจ๊จะเดี๋ยว
เสียใจหรือมันยังไงวะ
ว่า
นี่เจ๊เจ๊เจ๊จะไปสิงห์เหรอ
มันสิงห์บุรี
เฮ้ยนี่ผีเนี่ยเนี่ย
ว่าจะไปสิงเหรอ
แล้ว
จะไปสิงห์เหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวรอแป๊บเดียว
พูดจาอย่างนี้ได้ไงก็ไม่นำพยาบาลที่เรียบร้อยนะ
เจ๊เขาเจ๊เขาเป็นคนดีงามนะ
อ่า
เออ
ดีงามอะไรเมื่อกี้ยังว่าเจ๊ต้อยอยู่เลย
ทำอะไรที่เรียบร้อยอะ
เฮ
เขาไม่เคยว่าอะไร
้ย
มึงจะมาว่าสิงห์บุรีสิงห์บุรีได้ไง
เจ๊เลยนะคะ เจ๊เดี๋ยวไปตลาดนัดกันนะ
จ้าจ้า
อืม
ป้าป้าป้ามีตังค์
เจ๊เขา
ป้า
ไหม
จะไปสิงห์เหรอ
ป้าจะไปสิงที่ไหนอะ
อันนี้ผีนี่
เหรอ
ตัวมึงอะเป็นผีกันน่ะ
เอาอย่าร้องไห้ อย่าร้องไห้กันเจ๊จะกลับแล้วอย่าร้องไห้นะ
อุ๊ยดีใจน้ำตาไหลเลยอะ
เอออยู่พูดกัน
ว่า
กลับ
อย่าร้อง
เนาะ
ไปเลย
หลานมันหลานมันเสียใจหรือ
อย่าร้องอย่าร้อง
กลับไปเลยกลับไปเลย
มันดีใจก็ไม่รู้
อ๋อจะ
อย่ากลับมาอีกนะ
อย่าร้องอย่าร้อง
หลานมันดีใจหรือ
มึงก็ไปอยู่บ้าน
ได้
เสียใจ
มึงอะตระกูลแบบ
ป้า
เออ เออ
จริงนะพระสงฆ์สั่งการ
ป้าครับ ป้า ป้าต้อย ลาก่อนนะ
เออไปเถอะ
แล้วก็อย่ากลับมาอีกนะ
อุ้ยอ้าว
ทำไมพูดงั้นล่ะ
รับนะ
ทำไมพูดอย่างนี้มาเนี่ย
เมื่อพูดอย่างเงี้ยพระสงฆ์ก็พูดกับพวกตำรวจเยอะเลยเขาก็จะ
ถ้ากลับมาเนี่ยผมเสียใจมากเลยนะ อย่ากลับมานะ
เขาก็จะยิงมึงอะ
ใช่
ถ้ากลับมาเนี่ยผมเสียใจมากเลยนะอย่ากลับมานะ
หนูว่าเป็นน้องที่จุกเจวัฒนาดานายมาโน
ไม่ไปเกาะแขนเกาะแขน
เออใช่ใช่
เจ๊เจ๊ไปแล้วเจ๊จะมาอีกไหมคะ
เกาะแขนเขาทำไม
เออ
โอ้ชีวิตจริงบ้านเราเราก็ต้องอยู่นะพระสงฆ์
เจ๊รักหนูไหม
ดีเนี่ยเจ๊เขาก็ดี
แล้ว
เฮ้ย
ไม่ดี
แล้วเขาว่าเจ๊อยู่เลยอะเมื่อกี้
กลับไปเลยกลับไปเยอะ
เออ
ดีใจน้ำตาไหล
นี่แหละพระก็จัดการ
ดีใจอุ้ยเขาดีใจน้ำตาไหลแล้วสงสัยเขารัก
ดีใจน้ำตาไหลเลยอ่ะ
เออ
เจ๊มากเนาะ
บ้า
อย่ากลับมาอีกนะ
อุ้ย
มึงก็ไปอยู่ที่อื่นเลยนะ
อืม
เออ นี่บ้านเจ๊เขานะ
นี่เขาพูดดีกันทั้งนั้นพระรู้เรื่องหมด
เออ
เออ
เจ๊เขาก็ดี
ใช่ไหม
มันดีใจแล้วมันเสียใจวะเนี่ย
ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเรา
เจ๊ไอ้นี่นิ้วคดอะดูเลย
ป้า อ่ะป้าอ่ะ
เจ๊ไอ้นี่นิ้วคด
ผมให้ตังค่ารถอ่ะ
จะตายสิ
ป้า
อ่ะนิ้วคดแล้วตายเหรอ
ป้า ป้าหลานหลานให้มันให้ตังค่ารถ
ผมให้ตังค่ารถอ่ะ
ไหนอะ
นี่จะกลับเจ๊ต้อย
อ่ะแล้วกลับก็กลับไปสิงห์บุรีนะ
ไหน
เจ๊ต้อย
เออเรียก
ตังอะไรอะ
เจ๊ต้อยเจ๊ต้อย
เรียก เรียก
เจ๊ต้อย เจ๊ต้อย เจ๊ต้อย
มันแบงค์อะไรเจ๊
อ๋อ
อยากขายมากเลย
เออแบงค์หยาบคาย
เจ๊ต้อย
ป้า
เจ๊ต้อย
เอ้ยพี่ชายกูตำรวจหลายคน
ตังค่ารถเมล์เนี่ย
เออ
เจ๊ต้อย เจ๊ต้อยจะกลับถ้ำเหรอ
อุ้ย
มือจะกลับ
อ๋อ
สกกระเบือเหรอ
เออห้าสิบ
บ้านโกตระกูลดีนะ
เขาอยู่สิงห์บุรี
เอาเหรอ
เจ๊ห้าสิบ
เจ๊ก็เป็นคนดีหมด
เออ
หมู่อะไรห้าสิบหมู่แปด
บ้านบ้านเลขที่เท่าไหร่ป้าบอกบอกบอกเขาไปได้บ้านที่เราอ่ะ
หมู่เจ็ด
หมู่สามตำบลลงช้าง
บ้านที่อะไร
ช้างอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
อำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
เออรหัส
อ๋อ
เออ
ไปรษณีย์อ่ะป้า
หืม
รหัสไปรษณีย์
ศักดินลัดดาวาสนา
ดานในยมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
มาโนดรัตนาวัฒนาสายลุงพ่อสถาน
แม่สายอิ่ง
เฮ้ยพอแล้วป้าอ่ะ
เออ
นะ
ตังค่ารถไฟอ่ะ
เอาตังเอาตังอ่ะอ่ะ
เอาไปเถอะไม่กูเอากูไม่เอา
เอ้า
ไม่ต้องร้องป้าป้า
ไม่กลับสิงห์บุรีแล้วเหรอ
กูไม่เอามึงมันหยาบคาย
ยาไม่ต้องร้องโอ้ยร้องไห้กันใหญ่เลย ร้องไห้กันใหญ่เลย
หนา คาย
ดีใจเกิน
เอ้ ย
เออ
คุยเยี่ยเยี่ยพี่ถ่าย
รู้ดีใจเกินเหรอ
นี่
ดีใจเกิน
นี่
ไม่ต้องมาตบมุกเออ
เราจะไปอ้าหายใจใส่ปากเขาทำไมเรา
ป้าตังค่ารถไฟเอา
เขาว่าไงวะ
มึงไปสัตว์สักกระเบือมาบ้านกู
มันให้เงิน
เอาไปขึ้น
ทำไม
มันมันหยาบคายมากเลย
รถเมล์แล้วก็ไปถึงรถไฟก็กลับ
อ๋อ
แล้วกูจะบอกพี่โนดหมดเลยนะ
สิงห์บุรีเลยไปเลยป้า
บอกว่า
อ่า
เขาก็ยิงมึงโดยอัตโนมัติกันเลย
เอ้ย
เฮ้ยดีใจ
เออ
มันร้องไห้แล้วเจ๊ดูดิมัน
เกิน
ป้าอุ้ย
ร้องไห้เลย
ดีใจเกินเลย
มันเสียใจหรือมันดีใจก็ไม่รู้ว่าดูหน้ามันอะ
มันมันดีใจไง
เอาเลยทำไมอะทำไมอะ
ดีใจทำไมคะเจ๊
แหกควายหัวเราะ
ดีใจ
เออ
เอ
เกิน
เออ
เออ
อ
แหกหน้าหัวเราะ
เออ
อ่ะป้า
เออ
นี่
เออ
เออ
ตัง
พระสงฆ์คุยกับเราหมดเลย
เนี่ยตังค่ารถเมล์กับรถไฟนะ
เนี่ยเขา
เจ๊
อ่ะ
เขาเขาให้
จ๋าเขาให้เอาตังค์คืนเราแล้ว
ให้ตังค์อ่ะ
เอาป้า
ไม่เอา
ไม่เอาตังค์แล้วเหรอคะเจ๊
แบงค์ มันเอาแบงค์หยาบคายให้เราอะ
เอาแบงค์หยาบคาย
เอาทำไมทำแบบนี้แบงค์หยาบคายไม่ได้นะแบงค์หยาบ
แบงค์หยาบคาย
เจ๊หนาแน่นเลย
คาย
เออเออ
คันมือหนูเลย
โอ้โห
คันเลยหนาแน่นเลยโอ้โห
คันมือเอ้ยนี่เอาเจ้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 านะ รู้เปล่า
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์
อ้าว
เอาเอา
โอ้ยมึงกับกูจะเกลียดจนต้องตายอะนะ
โอ้โหจิตจะมันตาย
ว่าไงคุณกาญจนา คุณกาญจนาว่าไง
ชีวิตจริงอะพระดลใจเรามาก
เจ๊ต้อย เจ๊ต้อย
ป้าคุณกาญจนาเขาว่าอะไรอ่ะ
ไหน
รู้เหรอกาญจนาน่ะ
นี่เจ๊ต้อย เจ๊ต้อย
นาเหมือนกันเลย
ไม่ต้องพูด
เดี๋ยวให้ผมพูดบ้างสิ
กูไม่ให้มึงพูดแล้วพระสงฆ์ก็บอกไอ้นี่หยาบคาย
ถ้าเจ๊ต้อยเจอจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งจุ้งจิ้งนะ
เออเออ
รู้ไหม
มึงก็จุก
ป้าอย่ามาเด็ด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 นะ
มึงก็ไม่จะจุกจริงจริงมันกูนะ
เออ
เออ
เป็นไงเป็นไง เออ
ป้าก็อย่ามาจุกจิกดิ
เออ
ศักนินและดาววัฒนาดานายมโนรัตนาวัฒนาใสลุก
เออเป็นไง
เออไปที่ห้าสิบหมู่สามตำบล
ลงช้าง
อำเภอพรหมบุรี
เออ
สิงห์บุรี
เออ
ป้าก็อย่ามาจุกจิกจริงดิ
เออ
ก็มึงอย่ามานอนนั่นกูเลยแหกควยนอนกู
เออ
เออ
อย่าอย่าเอาปากไปใกล้เขาอย่าเอาปากไปใกล้เขา
ก่อนเขาไปก่อนเขาไปก่อนนะ
กูไม่แกล้งเขากูรักเขา
กูป้องกันอย่างดีไม่ต้องห่วง
อ๋อ
อุ้ย
อย่ามาจริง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 
ไอ้ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
ว้าย
เออเออเป็นไง
ก็บอกว่าอย่ามาจริงจริงไง
ดูมันใส่หูแล้วนะ
เออ
เออว่าอะไรว่าอะไรเด็กเด็กคนนี้ว่าอะไรมันว่า
โอ้ยมาใส่พูดอย่างนี้กับเจ๊นะเดี๋ยวเหอะ
รู้ดีเนี่ยเจ๊เจ๊ดี
อะไรป้า
เออ
มันว่าอะไรที่จะจัดการมาให้เด็กคนเนี้ย
น้องดี มันใส่หูหนูเลยพูด
เหรอโอ้โ
โอ้เมื่อกี้เจ๊
จาหยาบ
ห
ตกใจหมดเลยหยาบ
คาย
เออ
คายด้วย
อืม
ดีกันอย่างนี้
อ่า
อืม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 
ดีกันหนูอย่างนี้หนูจะจัดจำเป็น
หอมใช่ไหม
อืม
พิธีการเลย
หอมมาก
ป้า
เฮ้ยเออเศร้าอีกแล้ว
อุ้ยร้องไห้อีกแล้วไม่รู้จะไปกันอีกแล้วอะ
ป้า ยังดีใจไม่หยุดนะ
เฮ้ย จะร้องไห้ทำไมเจ๊ยังไม่ตายนะเว้ย
ไปตายหาเลย
ร้องไห้
เออ
ว่าถ้าถ้าตายอ่ะจิ๊กร้องไห้ไม่ยังดี
เออ นี่อุ้ยอุ้ยมีมีมีจระเข้ฟาดหางด้วยนะ
กูนะ
ถ้าตายแล้วร้องไห้ใหญ่เลยอ่ะดีใจเกินอ่ะ
เออ
ร้องให้ตายไปเลย
เออ
เออ
กูก็ไม่น้อยใจเลย
เออ
ขนาดกลับบ้านยังดีใจขนาดนี้นะ
เอาดิ
ถ้าตายขนาดไหน
เออ
มึงพูดมาเถอะพระรู้เรื่องนะ
แปลก
อืม
บ้านกูไม่ใช่บ้าน
มันพูดได้ยังไง
เออ
คนแบบ
อ่ะ
เออ
นี้
เนี่ยเขา
โอเคเจ๊จ๋า
ก็อยากจะกลับเออแม่
จ๋า
bye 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 bye
เออไปไปก่อน
ไปแล้วนะกลับหาแล้วลูกพี่โนดมารับ
เออ
พี่สังนินมารับแล้วไปแล้วนะคะ
โอเคจ้าป่าเจ๊
อ่า ไม่ต้องร้องนะทุกคนไม่ต้องร้องโอเคสวัสดีค่
เจ๊ดีกับหนูมาก
โบกมือไปงี้โบกมือให้ก่อนเลยโบกมือให้ก่อน
ะ เออ
ไปไป.